สวัสดีครับ ช่อง รูบัตรลำเพลิน OFFICIAL ป๊าดพ่อมาเฮ็ดหยังแต่เช้านี่ มาเฮ็ดหยังแต่เช้า
อ้าว
นอนเป็นจั่งใดครับเมื่อคืนหนาวบ่ครับ
เป็นไงพ่อ
หนาวแอร์เราจะได้ห่มผ้าพุ่นแหละ
ขึ้นพ่อฟันว่าจังไดพ่อ
หนาวจะได้ห่มพุ่นนี่
เป็นจั่งใดเมื่อคืนหนาวบ่ครับเมื่อคืนนี่
หนาวหนาวหนาว
อันโซเฟอร์ปล่อยถิ่มไว้เป็นจั่งใดครับ
โชเฟอร์ของจับคิดว่า6 โมงเช้า
เออ
แม่นพ่อ
เออ
สวัสดีพ่อดมตอนเช้าครับ
สวัสดีครับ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 
3 โมง ใช่เลย
นี่ครับ
3 โมงวะ
มื้อนี้เฮา เล่น
เล่น
ครับมื้อนี้เล่นอยู่ที่
เล่น
ตลาดฉลองกรุง
ฉลองกรุง 39
กี่เปอร์เซ็นต์พ่อ คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์
แต่ว่าอั่นเพิ่นว่ามื้อนี้เล่นเร็วเด้อมื้อนี้
แม่นครับมื้อนี้เล่น 5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็น เริ่มเลย
อ๋อ
อยู่ที่เดิมที่เก่าเวลา
สตาร์ทเล่นบ่
แต่ก็บ่มีหยังนี่ดินมันแห้งเลยพอเนาะฝนตกมันเป็นก้อนหิน
แม่น
เพราะว่าเฮาก็สิเลทลง
ครับ
เล่นคือเก่าแหละ
มาอีก เล่นคือเก่าครับแต่ว่าเลทลงมาอีกเด้อพี่น้องเล่นประมาณ5 โมงแลง5 โมง แลงเฮา5 โมงเย็น
เราต้องฟังมาเตยเสร็จแล้ว
นำทีมโดย
นำทีมโดย
ยูโร
ต้องฟังมาเตยโดย
ไม่ใช่พ่อ
อะไร
ทีมโดยพ่อโจกับพี่อุ๋งอิงครับคนนี้
โอ้แม่นบ่ นึกว่ายูโรจะพาจวดจาดฟาดบึ้มตัวแรง
พ่อมื้อคืนพ่อฝันบ่
ฮะ
พ่อฝันบ่
บ่ฝันบ่คร้านฝัน
อยู่ที่เราก็ตั้งมาถ่าแล้วพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้
แม่นแล้ว โอ้ยนอนง่ายเลยพอคุณขอดก่อน
บ่ได้นอนโกน
เปียกพ่อยอดเปียกเบิด
อ่ะพอ
นี่คือไอเทมเลียครับนี่ ไอเทมเลียนี่ครับ ไอเทมเลีย
ไฟว่าเมื่อคืนนี่ฝนหยุดมา3 ทุ่ม
ก็ไอเทมเลียที่เฮ็ดให้น้ำมันบกนี่ครับพี่น้อง
อ๋อฮะ
ไอเทมเลียที่เฮ็ดให้น้ำบกครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาเจ้าสูบลูก มันเป็นดิก้อนหินนะสูบออกเบิด
อ๋อ
แห้งปิ๊
ก็ตอนนี้ก็คือ
อันเดี๋ยวเราต้องไปหาจับปลาคอกัน
มันแห้งเบิดแล้วเด้พ่อเนี่ยเนาะ
มันแห้งครับพี่น้องมันแห้งเนี่ย
แดดนี่ครับแดดกำลังออก
มันบ่ได้เป็นดินนะมันเป็นก้อนหิน
จักหน่อยก็ แห้งครับ
เดี๋ยวสูบน้ำออกก็แห้งแล้ว
ขึ้นก็นอนอยู่นี่ ขึ้นแล้วโอ้ย
เช้านี้ที่ฉลองกรุง39
ใช่
ก็มาให้กำลังใจพี่น้อง ให้กำลังใจ
มาเด้อพี่น้องเซเว่นหลายๆ
ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
พ่อว่าไปเบิ่งหน้างานจักหน่อยพ่อ
หาพนักงานบ่ลูกบ่
เบิ่งหน้างานครับ
หางานเอานี่เบิ่ง
อันนี้ก็ได้เอา
ย่างบ่ได้นี่เห็นว่าลูกย่างอีแตะ
เขาเอิ้นว่า
บ่มีหยัง
อิหยังก็พ่อนี่ใสๆนี่เขาพันอันนี้
ครับเดี๋ยวก็จะสูบน้ำออก
อันแนวอันแล็กซินบ่แนวอันนั้นบ่ นี่ใสๆเป็นกันน้ำไว้พันกันน้ำไว้ อันนี้ก็จะเป็นของทีมงาน จูดี้ไลท์ ครับ
นี่เขาบอกเก่งอยู่นี่ในโทรศัพท์มันน่ะ มันบอกเก่งเลยวะ
นี่ครับเป็น อาจจะเป็น
เอาข้างนอกแหมเบิ่งหยังนี่
อ๋อก็เบิ่งนี่ก่อนเช็คไปเบิดตัวอย่างแล้วพ่อ
ฮะ
พันๆไว้มื้อแต่ว่ากับเปียกเบิดคือเก่านี่คือ นี่งาน เศร้าๆร้านขายของก็ยังตั้งอยู่คือเก่า
โอ้ข้างในก็จอดรถได้เนาะ
โอ้จอดได้พ่อจอดได้หลายครับ น้ำเต็ม บอกเลยว่าตรงนี้คือเต็ม แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งจะสูบออกเลยนะ เป็นงานป่าช่วยพาม่วนรับประกันความ
มื้อนี้ให้มาเล่นนี่ มื้อนี้ให้มาให้กำลังใจในวันนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นก็วันหยุด พี่เอกเฮา โอ้มื้อนี้น่าจะร้อนคักแล้วมื้อนี้
พ่อพ่อพ่อ พ่อหลบไหนพ่อ
เมื่อวานก็ยินข่าวเฮ้ยนี่วานยินข่าวกันได้อยู่อั่น เมื่อวานได้ยินข่าวอยู่ว่าทางชลบุรีเขาก็ งานก็ยกเลิก แต่ว่าเขาก็เล่นมื้อนี้คือกัน เดี๋ยว ตอนแรกนี่ยูโรจะเป็นแมวล่าบ่ตอนแรกนี่
แมวล่าต้องร
ได้ยินข่าวว่าจะขึ้นแมวล่าบ่
อดู ใช่ครับเพราะว่า ต้องไปซ้อมก่อนพ่อเพราะว่าเราจะ
เฮ้ยมื้อวานก็ซ้อมแล้วเด้วานนี่ตะเล่นตลกเนี่ย
อ๋อ เล่นพ่อที่ผมก็จะเล่นอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้องมีการซ้อมกันบ้างก่อน
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
เราจะขึ้นแบบ
เอามามื้อนี้ซ้อมได้บ่มื้อนี้
นี้ไม่ได้
ไอ้พอพาไปเล่นตลกมื้อนี้
ปา
แบกกระถุงปุ๋ยแหม แบกถุงปุ๋ยขึ้นไปอ่ะ น้อง ยูโรถ่ายบ่ได้เด้ยูโรมักหากินกล้วยกับเจ้าเด้นี่ฮะ
นะ
อย่าไปกินกล้วยเพิ่นเด้อ
เออก็ว่าไปผมไม่ได้ชอบนะผมมักจริงๆ คนรักน้ำแข็งนะพี่น้องคนนั้นไปเดี๋ยว ผู้ใดน่ะรักน้ำแข็งเนาะน่ะเนาะ
ฮะ
ผู้ใดรักน้ำแข็งนะพ่อ
เวลา
เอาแต่
ละลายถิ่มซื่อ
อะไร
โอ้หัวปีเป็นหนึ่งใส่ไก่ปะ
โอ้ กล้วยวีนั่นคือกล้วยเขี้ยนั่นคือเขี้ยไง
นั่นน่ะ
ที่ทางไหนน่ะ นั่น
กล่องงามไป
นั่น
พระเอกหน่อยเอานี่
โอ้ งามแท้พ่อมันถูกแดดเนาะสากเรา
โอ้ดึงสายไว้
โอ้ยเยี่ยมมุ่งๆ
โอ้พระเจ้าดึงสายไว้เห็นว่าเมื่อคืนลมมันแห้งแห้ง
สากถูกแดด
ฝนน่ะไม่ได้กลัวหรอกเขากลัวลม
กลัวลมแล้วก็เวทีเมื่อคืนก็คือพูดได้เลยว่ามัน
แม่น
โงกเงกซ้ายโงกเงกขวาโงกเงกหน้าโงกเงกหลังอยู่พ่อ
แล้วมื้อนี้
เมื่อคืนอันตรายนำครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็สูบน้ำออก เฮ้ยเพิ่นสูบน้ำออกใส่ละ
เรื่องฝนก็บ่แม่นค่อยๆ ฝนบ่แม่นค่อยๆแล้วลมยังมาตีกันอีกพี่น้อง แม่ง
เดี๋ยวก็จะสูบเครื่องสูบน้ำอยู่พุ่นพี่น้อง สูบน้ำเด้อพี่น้องมีเด้นี่
เย็นนี้นะครับไม่ใช่คืนนี้นะครับ
สูบน้ำ
เย็นนี้เลยครับวันประมาณ 5 โมงเย็นครับ
เดี๋ยวก็เจ้าไปสายกระตุกนี่เบิ่งนี่ ยูโรย่างเหยียบก้อนหินก็บ่มีหยัง พี่น้องบ่มีแฉะบ่มีหยังครับพี่น้องปูสาดได้
น่าจะ
แต่ว่าก็มีเก้าอี้ให้อยู่
ได้ แม่นครับมีเก้าอี้อีกพี่น้อง
ครับพี่น้อง
เก้าอี้อยู่ไสน้อเก้าอี้เพิ่นทันได้เอาลงบ่
คลิปนี้เขาก็ เว้าหลายบ่ได้ เพราะเขาบ่มีหยังเว้าแล้ว
แม่นพ่อว่ามันเช้าคักอีหลี
ฝาก ให้พ่อๆแม่ๆมาเบิ่งยูโรแหน่ตอนแลง
ครับ ว่าแลงนี้เอ๊ยว่าค่ำนี้ไว้เนาะต้องว่า ประมาณเย็นนี้หรือว่าเป็น ช่วงแลงๆครับพี่น้อง ช่วงประมาณ5 โมง5 โมงแลง5 โมงเย็นนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าเราก็สิเล่นตะวันแหน่จักหน่อย ถ้าตามจริงเราก็จะเล่น6 โมงเย็น แต่ว่าเราเลื่อนมาเป็นอีกวันหนึ่ง เราก็ต้องเลตเวลาลงมาด้วย ครับแลงนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจบักหลาแหน่เด้อครับผมอยู่หม้องเก่าหม้องเดิมครับอยู่ตลาดฉลองกรุงครับ ซอยอะไรนะ
ครับอ่ะเฮาก็
ซอย
เอ
<laughs> ตลาดฉลองกรุงครับพี่น้องนี่แหละครับ
ครับผม
คือพื้นที่ก็ตามหมู่บ้านเลยครับ
ข้างปั๊มคาลเท็กซ์
ใช่
อ่ะคลิปนี้บ่มีหยังไรครับพี่น้องคลิปนี้เอาไปส่ำนี้เด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้ากล่าวคำว่าสวัสดีครับ